แล้วตำรวจเห็นแล้วตำรวจเห็น
เฮ้ยลงไปช่วยไปตลาดทะเลทรายไป
ตลาดทะเลทราย ได้เห็นโซ่ถามวิ่งขับผ่านพอดี
เนี่ยที่บ้านกูกูแยกไม่ออกแล้วบอร์ดในเกมหรือบอร์ดในชีวิตจริงกูนี่ บอร์ดชีวิตจริงกูก็สนั่นเลยตอนนี้
ตำรวจมองไม่เห็นไอ้เหี้ย หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เกมมันตามกูได้เพราะ
ที่เราอุ้มมานี่ใครวะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้อะ
นี่ไงโทนี่ไงที่ต่อยกับเรา
ไม่ไม่คนโดนอุ้มชื่อจิมมี่
มันมีอะไรบ้างมีบัตรทองป่ะ มันมีบัตรทองป่ะ
เอาให้เออไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งจะได้รู้ว่าแก๊งเนี้ยคือแม่งไม่รักเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
เออแกแม่งไม่รักเพื่อนเลย
ประกันอาวุธกับไมเบสมีแค่นี้
เอามันคิดแค่ว่ามีประกันอาวุธก็เลยไม่เป็นไรปล่อยไปอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เดี๋ยวรู้ว่ามึงคิดผิด
เดี๋ยวอีกรอบอ่ะ
เดี๋ยวรู้
ก็รู้แล้วว่าตัวเหี้ยนี่มีไม้อ่ะ
ก็มีมีไมเบสไง
เก็บตู้นี่ฮาเลยนะกูบอกให้ อย่าพอพอรู้ว่าบัตร บัตรประกันอาวุธเออไอ้ที่นั้นมันเล่นเก็บตู้อ่ะ
ไปตำรวจตำรวจอยู่หน้าเรา
ถ้ามันเก็บตู้ใช่ไหมถ้าเราอุ้มมันอะตู้มันหาย
คือ เอาง่ายๆถ้ามันเออนะ
เชี่ยตำรวจไล่ใครนะ
เรามันงงอยู่เรามันงงอยู่
เราขับไปที่อื่นอย่าไป
เราตามแล้ว
ผมผมกำลังขับ
เรา
เราลากตำรวจมาเลยลากตำรวจมาตามเลย
เราอย่าพาไปหาคนลาก
คนล่าอยู่ไหนตอนเนี้ย
เอออยู่ทางเข้าเมืองไฮเวย์เข้าเมือง
โอ้เองมีกล่องซ่อมเพื่อนป่ะ
เลย
มันมีมันมี
สนามแข่งม้าสนาม
ไอ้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 คนที่ลากอะมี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 ตู้ไหม
เดี๋ยวกูใส่คนเนี่ยกูทานเอา
ที่ปล้นอะมีใช่ป่ะ
ไม่มีพี่ต้องไป
ตำรวจมันงง
ใครวะน่ะ
เข้าหมดแล้ว
เอ้าตำรวจมันไม่หลงว่ะยี่ดำ
พักวันติด
เป็นเหี้ยว่ามาไวๆหน่อยให้ปล่อยไปเลยไม่ต้องไปสื่อสารมันไม่ต้องไปพิมพ์ตอบโต้นะ
ปล่อยมัน
ปล่อย
ไม่ใช่ตำรวจมันกลัวแล้วเหรอพี่
ไอ้เฮียเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอย่าไปยุ่งกับมันมันเอ่อได้ไม่มีเฮียอะไร
อ๋อตำรวจไปจับไอ้เคสปล้นอยู่
จับเคสปล้นไม่ยอมมาจับเคสเอ๋อไอ้เหี้ย
เชื่อเลย คิดอะไรอยู่วะ
ปล่อยมันปล่อยมัน
แล้วอยู่ไหนกันแล้ว
คือคนตำรวจเขาไม่ได้
คนที่ชนะคือเราเว้ย
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนี่เขาเขา เขาต้องการอะไรสังคมกูไม่เข้าใจการที่แม่ง
ไม่ไม่ที่มันบอกว่ามันจะไม่หนีมันยอมโดนลากเพราะว่ามันไม่มีอาวุธไม่มีที่อะไรเลย
เดี๋ยวกูจะอุ้มซ้ำให้ดูถ้ามึงดู stream อยู่ใช่ไหมกูจะอุ้มซ้ำให้ดู
ไหนกันเนี่ย
แต่กูอยู่ทาง สะพานเหมืองเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
เก็บของให้ดีๆแล้วกัน
พี่คิงคองอยู่เลเวลเมาของ
ไม่ผม
ถ้าหัวหดก็เก็บของไป
ขี่ดูลมชมวิวอยู่ครับ
ใครอยู่วะ
บอสนั่นน่ะ
เพิ่งวิ่งเข้าไปนะ
สะพานเหมืองเลย
น้ำโกโป
อยู่ตรงขวาล่าง
ใช่ใช่พี่
ถ้าดูอยู่ว่าอันนี้กูอยู่ตรงนี้
คิดว่าเราโง่มั้งให้ไปอุ้มตัวไม่มีอะไรกูก็ต้องเช็คปล้นเช็คก่อนแบบว่าว่าใครมีอะไรบ้างไอ้โง่
นั่งสไนด์อยู่อ่ะไอ้เหี้ย
ของหมาปัญญาควายนะครับแก๊งเฮีย
กูลังวิ่งไปทางหน้าคุกนี่อยู่ไหน
วิ่งอยู่แค่นี้นี่เมืองทะเลทราย
หน้าคุกไอ้บอสรอหน้าคุกบอส
ไอ้พวกเหี้ยนี่ชอบอยู่บนเขาใช่ไหม
ใช่พี่
เดี๋ยวกูขึ้นเขาไปก็ได้
เออ
มีร้องเพลงฟังหน่อยดิเฮียเงียบว่ะรถพี่เสียร้องเพลงพี่ฟัง
มันพูดว่ามันมีอาวุธอะไรเห็นป่ะมันพูด
เดี๋ยวมึงได้เออแน่ไม่ได้ใช้หรอก
รอคนต่อไปเอามันรอคนต่อไป
ไม่อย่าไปหลงกลมันไม่มีเหี้ยอะไรตัวนี้
เอาทีละตัวใจเย็น
อุ้ม
ได้อยู่แล้ว
ก็ดูก่อนไงเช็คก่อนก่อน
เนี่ยมันเหมือนมันร้อน
สไนด์อยู่เหรอเพื่อน
เราเย็นมากเลย
สไนด์อยู่สไนด์อยู่เหรอเพื่อน
ฮัลโหลกงกงไอ้เหี้ย
เอาตัวที่มีของตัวนี้ก่อนเลย
ใส่คุย
สไนด์อยู่เหรอเพื่อน
กูเซฟ
ตลกไว้เหี้ย
ไม่ต้องพิมพ์บิ๊ก
แก๊งลูกลูกกะหรี่ไว้เหี้ย
แม่งเดี๋ยวก็ลูก
ไม่พูดเยอะ
ไม่เอาไม่ไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยคือให้มันแบบเห็นเราเงียบอย่างเงี้ยดีแล้ว
ใช่วะคุก
มันสไนด์อยู่พี่
หน้าคุกเนี่ยไอ้เหี้ยหน้าคุกเลย
ผมก็อยู่หน้าคุกเนี่ยหาวิธีเอา
สไน ก็สไนเลยดีก็จะ
ไม่ขี่มาอีกมึงเห็นเนินไหมเนี่ย
ดูดิ
เข้าคุกอยู่แล้วเนี่ย
เป็นเป็นเล่นไม่เป็นไอ้ควาย
หน้าถนน
สไนด์เล่ไอ้เหี้ย
ก็นี่ไงอยากให้มามากไม่ใช่หรอเจอแผนสายฟ้าแลบอะเป็นไงมึง
สไนก็สไนจะได้รู้ว่ามี เอฟ ซี
ฟังไว้นะเขาเรียกกันยังไงหนุ่มจำไปใช้
ดูไว้นะครับไอ้โง่
เข้าใจแหละเป็น เอฟ ซี อ่ะแต่มึงโดนกู ซี เอฟ นะไอ้เวน
ในกระจอกกระจอกไอ้เหี้ยตึกหลุดมาควาย
เอาเงียบดิเงียบเลย รู้ตัวแล้วเหรอ
รู้ตัวแล้ว
รู้ตัวแล้ว
ทำไมรู้อ่ะงง
ไม่ใช่
รู้ตัวแล้วเหรอ
นะป่ะเนี่ย
ตัวใส่เหี่ยวมีเฮอหูทิพย์ว่ะแอปมันทำไปไหนกันหมดโอ้
เอ๊ะเติมน้ำมันก่อนกูไปเติมน้ำมันก่อน
บอกตัวเองว่าบ่าวบ่าววัดเนี่ย
รอกูมาวัดแต่เจอพวกกูวิ่งหนีแบบเขาเรียกอะไรวะ
งั้นถ้ารำคาญปิดการแจ้งเตือนทวิตไป
หมาบ้านไงพี่ไม่สู้หมาวัดหรอก
เก่งจังเลย
แต่อาหารเม็ด
เลยว่าเฮียกูบอกไม่มีอาวุธแป๊บเดียวแม่งพวกโพสต์ว่ามีอาวุธเฉยเลย
ไฮเวย์ทำ
ไอ้เฮียเก่งจังวะ
รู้ได้ไงวะ
ตัวเหี้ย
ไม่โพสไอ้ยังมาโพสเลย
พูดเลยอ่ะเฮียมันเอามันเอาเอาเลขวอกูไปเปล่าวะ
บอกปะเนี่ยฮัลโหลกงกง
เฮ้ยรู้เลขวอด้วยเหรอ
ฮัลโหลกงกง
อยู่หน้าคุกอะอยู่หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
เยี่ยมนึงแต่มา
คนอุ้มอยู่ไหน
ผมหมอ
อ่า
หน้าคุกอยู่เนี่ย
คนอุ้มอยู่ไหนเหรอ
หน้าคุกมีใครเปิดบ่อเล่นหรอมีใครอ่ะไม่ใช่
พี่คิงคองอยู่กบอยู่กบ
ตั้งตั้งตั้งด่านสกัดจับอยู่ครับ
ควายนะมึงไอ้เหี้ยสร้างหลักฐานมัดตัวเอง
ปั๊มอยู่ปั๊ม
เฮ้ย โง่
อยู่ปั๊มตรงเมืองเนี่ยไอ้ปั๊มที่อยู่โฮมโปร
ผมผมอยู่หน้าคุกกันคนอุ้มอ่ะ
โอเคโอเค
ควายเอ้ยจะสไนก็สไนให้เนียนหน่อยไอ้เหี้ยไม่ใช่สไนแล้วแม่งมัดมัดตัวเองไอ้ควาย
ใจหลุดเฉย
โง่ไอ้เหี้ยไปเรียนมาใหม่นะจะสไนคนอื่นนะ
เล่ใช่ไหมเลย
อยากชอบเลยว่า
ไอ้ชิควนอยู่ที่นี่ยังไม่มีใครมาเลยปล่อยแล้วเหรอเพื่อนมึงอ่ะ
แฟร์อยู่ไหนวะ
ไม่เอาแล้วเหรอผมอยู่หน้าคุกแต่วนอยู่หน้าคุกเนี่ย
เนี่ยเนี่ยพี่อยู่นะคุกเอ้ารถตำรวจอุ้มอยู่นี่
ขับวนไปวนมาเนี่ย
พร้อมก่อนเติมน้ำมันพร้อมก่อนนะ
ผมดักจับอยู่ผมดักจับคนขับรถเร็วอยู่
จับเฉยวะ
ตำรวจอุ้มอย่างเดียวเพราะว่ารู้ตำรวจแม่งสามร้อยคันนี้หนีไม่ทันเลยสองร้อยแปดสิบแม่งตำรวจติด